ลมหนาวมาเยือนคอยย้ำเตือนสัญญากันไว้ หนาวลมห่มเพลงจากใจเพื่อพี่น้องไทยไม่เคยลืมเลือน ลมหนาวปีนี้ภาพอดีตเฝ้าติดย้ำเตือน ขอพี่น้องพ้องเพื่อนอย่าได้แช่เชือนช่วยเป็นแรงใจ
ลมหนาวพัดมารอยคราบน้ำตากายหนาวสั่น
ค่ะคุณลุงวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาบริจาคสิ่งของครับชมมาเลยนะกุ้ง
หนาวลมชมดอกไม้ชมสวนดอกไม้
หนาวลมชมสวนดอกไม้นะครับ ก็จะมีศิลปินเล่นอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับ ของเราจะไปบริจาคก็จะมี เสื้อผ้าเด็กครับ เสื้อผ้าเด็กก็นี่เป็นเสื้อผ้าของหลานๆ นะครับ น้องกัปตันน้องไต้ฝุ่นครับ2 กล่องนะครับ ก็มีรถ1 คัน ครับ เพื่อนๆที่จะมาบริจาคก็ยังมาบริจาคได้เรื่อยๆนะครับ ทักพวกเรามานะครับ เราก็จะไป รับให้ถ้าไม่ไกลนะครับ
หนาวลมห่มเพลงจะกล่อมบรรเลงบทเพลงข้างกายพี่น้องผองเพื่อนทั้งหลายขอให้เพศภัยผ่านพ้นด้วยดี
ลมหนาวมาเยือนคอยย้ำเตือนในความรู้สึก ปลุกห่วงสำนึก หนาวเหน็บลึกแผ่ซ่านสวงใน
หนาวลมห่มเพลงจะคอยบรรเลงเป็นกำลังใจ อย่ายอมแพ้หวั่นไหว จะเป็นแรงใจ ให้ทุกคน
ผ้าห่มคลุมกายพอได้คลายหนาวเสื้อผ้ารุ่นเก่าจากเราก็มีความหมายหนาวลมห่มเพลงจะกล่อมบรรเลงบทเพลงข้างกาย พี่น้องของเพื่อนทั้งหลายขอให้เพศภัยผ่านพ้นด้วยดี
ลมหนาวมาเยือนคอย ย้ำเตือนในความรู้สึก ปลุกห่วงสำนึกหนาวเหน็บลึกแผ่ซ่านทรวงใน
หนาวลมห่มเพลงจะคอยบรรเลงเป็นกำลังใจ อย่ายอมแพ้หวั่นไหว จะเป็นแรงใจให้ทุกคน
ผ้าห่ม คลุมกายพอได้คลายหนาวเสื้อผ้ารุ่นเก่า จากเราก็มีความหมาย หนาวลมห่มเพลงจะกล่อมบรรเลงบทเพลงข้างกายพี่น้องของเพื่อนทั้งหลายขอให้เพศไทยผ่านพ้นด้วยดี ผ้าห่ม คลุมกายพอได้คลายหนาวเสื้อผ้ารุ่นเก่า จากเราก็มีความหมาย หนาวลมห่มเพลงจะกล่อมบรรเลงบทเพลงข้างกายพี่น้องของเพื่อนทั้งหลายขอให้เพศไทยผ่านพ้นด้วยดี ขอให้เพศไทย ผ่านพ้นด้วยดี
คอนเสิร์ตการกุศลเพื่อฉลองครบรอบ 60 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น หนาวลมชมดอกไม้ ในวันนี้นะคะก็คอนเสิร์ตหนาวลมชมดอกไม้เนี่ยได้จัดขึ้นที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ในงานวันนี้นะคะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2567 ค่ะจัดในช่วงเย็นนะคะตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มค่ะสำหรับเจ้าภาพในงานนี้นะคะก็จัดโดยโรงแรมบายาซิตา @KKU และคณบดีทุกส่วนงานร่วมกับชมรมนักร้องนักดนตรีขอนแก่นและบ้านชีวศิลป์ค่ะ แล้วก็มีการนำอาหารมาให้อิ่มอร่อยนะคะจากบายาบาซ่า ตลาดนัดรวมสตรีทฟู้ดร้านดังยอดฮิตของจังหวัดขอนแก่นในวันนี้นะคะก็จะมี ท่านที่มีจิตอันเป็นกุศลเนี่ยมาร่วมบริจาคเครื่องนุ่มห่ม เครื่องกันหนาว เครื่องเขียน เครื่องกีฬาของใช้ในชีวิตประจำวัน และอาหารแห้ง เพื่อนำไปมอบให้แก่ผู้ขาดแคลนและโรงเรียนในพื้นที่ที่อบต.ดงลานอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะสำหรับผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลต้องการจะบริจาคเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆนะคะ ก็บริจาคได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2567 ได้แล้วก็เอาไปบริจาคได้ที่บริเวณล็อบบี้โรงแรมบายาซิตา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ใครที่มีสิ่งของที่ไม่ได้ใช้นะคะ แต่ยังสภาพดีก็นำไปบริจาคร่วมทำบุญกับโครงการหนาวลมชมดอกไม้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ งานหนาวลมชมดอกไม้ที่จัดขึ้นที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร กันเลยค่ะว่าบรรยากาศจะอบอุ่นแค่ไหนค่ะ
แล้วปีนี้ท่านก็ ริเริ่มตั้งแต่คุยในหมู่คณบดีบอกน่าจะมีคอนเสิร์ต แล้วก็ที่ อีกท่านหนึ่งนะก็คือคุณนิกลายเสือนะคุณนิกลายเสือเนี่ยก็เป็นอีกบุคคลสำคัญนะที่มีงานนี้ขึ้นมาคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะว่าจะต้องมีงานเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจารย์เพ็ญศรีเนี่ยท่านก็ ชักชวนคณบดีนะฮะให้มาร่วมกิจกรรมคอนเสิร์ตแล้วขยายไปเรื่อยๆนะฮะมีวงมากขึ้นมีนักร้องนักดนตรีมากขึ้น จากงานเล็กๆนะฮะกลายเป็นงาน 60 ปีมข.กลายเป็นคอนเสิร์ตการกุศลยิ่งใหญ่เลยนะครับนั้นก็ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะที่มายืนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับได้มาเปิดงานที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึก ดีใจนะกับทุกท่านนะครับที่มาร่วมการกุศลนะเราจะได้ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้ในสิ่งที่เขาขาดแคลนนะครับ ก็ขอต้อนรับนะทุกท่านนะครับที่สู่คอนเสิร์ตหนาวลมห่มรักแล้วก็ขอ ขอบคุณนะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีนักร้องศิลปินนะหลายวงด้วยกันเลยนะครับที่เริ่มจากคุณนิกลายเสือแล้วขยายไปเรื่อยๆหลายวงเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทีมงานท่านผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรตินะทุกท่านนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ซ้ายมือผมด้วยนะครับผมก็ขอเปิด คอนเสิร์ตการกุศลหนาวลมห่มรัก 60 ปีมข.นะครับก็ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับ การศิลปินต่างๆนะมีทั้งนักร้องอาชีพและนักร้องสมัครเล่น นะแอบบอกนิดหนึ่งนักร้องสมัครเล่นนะคณบดีเนี่ย เป็นนักร้องสมัครเล่นก็จริงแต่เป็นนักร้องอาชีพหลายคนนะครับแต่เรามีกติกานะครับว่า เขาการร้องเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยจะต้องบริจาคอย่างน้อย 1,000 บาทนะ ถ้าใครไม่ร้องนะจ่ายอย่างน้อย 2,000 บาท หากใครมาร้องแล้วเห็นว่าคนอื่นร้องแล้วทนฟังไม่ได้ขอให้หยุดให้บริจาค 3,000 บาทนะ งั้นหวังว่าวันนี้ เราจะได้ มีส่วน สนุกสนานไปด้วยกันนะครับครับขอบคุณครับขอเปิดหนาวลมหงรักหนาวลมรักอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านอธิการครับเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ปรบมือรับชมและรับฟังจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับขอนแก่น
นะคะท่าน
เดี๋ยวมีรอบซ่อมนะครับ
ค่ะ มีรอบซ่อมค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยปานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประธานในการจัดงานท่านคณบดีทุกคณะของมหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงแรมบายาสิตาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ชมรมนักร้องนักดนตรีขอนแก่นบ้านชีวศิลป์จังหวัดขอนแก่น ตลอดจนนักศึกษาผู้ มีจิตเป็นอกุศลทุกท่านครับ กับผมนายศักดาต้นโคจสาร นายอำเภอศรีชมพู กับผมในนามตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอศรีชมพูตลอดจนพี่น้องชาวตำบลโนนลางซึ่งหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่า ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตเพื่อหา รายได้แล้วก็สิ่งของไปบริจาคกับพี่น้องนะครับก็รู้สึกดีใจว่ามหาวิทยาลัยให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องในเขตพื้นที่ของกระผมซึ่งมีความเดือดร้อนแล้วก็ยังต้องการ เครื่องนุ่งห่มหรือ ชุมชนที่เปราะบางซึ่งยังต้องการ ความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนอยู่นะครับในโอกาสนี้นะครับผมก็จะขอนะครับนำ มิตรจิตมิตรใจนะครับของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นตลอดจนผู้มีจิตศรัทธานะครับนำไปบอกกับพี่น้องชาวตำบลดงลานและก็ชาวอำเภอศรีชมพูว่านะครับทุกท่านนะครับได้ร่วมกันและรับบริจาคนะครับเพื่อไปมอบให้กับทุกท่านนะครับก็จะขอนำนะครับ บุญกุศลนี้ไปบอกกับพี่น้องชาวตำบลดงลานแล้วก็ชาวอำเภอศรีชมพูนะครับให้ทราบถึงตรงนี้นะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านอธิการบดีและมหาวิทยาลัยขอนแก่นตลอดจนคณบดีทุกท่านที่ช่วยกันในการจัดงานคอนเสิร์ตในวันนี้เพื่อรับบริจาคและนำสิ่งของไปมอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอศรีชมพูโดยเฉพาะตำบลดงลานขอกราบพระคุณทุกท่านครับผม
ขอกราบ
ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านคณบดีทุกคณะ ส่วนงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงแรมบายยาสิตา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชมรมนักร้องนักดนตรีขอนแก่น บ้านชีวศิลป์จังหวัดขอนแก่น ผู้มีจิตศรัทธา นักศึกษาท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันบริจาคในงานวันนี้นะครับกับผมณัฐโรจน์แก้วมาลาปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน ในนามตัวแทนของชาวพี่น้องตำบลดงลานนะครับขอกราบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ ตำบลดงลานครับมีทั้งหมด 11 หมู่บ้าน มีประชากร เกือบ 17,000 คน นะครับแล้วก็มี บ้าน ประชากรที่ตกสำรวจนะครับตกเกณฑ์มาตรฐานจปท.อยู่พอสมควรนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของชาวตำบลดงลานปลูกอ้อยเป็นหลักนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือ นะครับอ้อยมีราคาดีครับแต่ปัญหาตอนนี้ของชาวดงลานทุกท่านอาจจะทราบข่าว ผ่านทางสื่อสารมวลชนหลายแขนงหลาย ช่องทางนะครับว่าตอนนี้ ชาวตำบลดงลานของเราโดนช้างป่าบุกรุกครับ คนจะอยู่กับช้างได้ยังไงนะครับร่วมตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงวันนี้ก็ เกือบเกินครึ่งปีไปแล้วนะครับที่ช้างยังอยู่กับเรานะครับชาวพี่น้อง ตำบลดงลานของเราก็ ถึงพืชไร่อ้อยนะครับอ้อยจะมีราคาดีแต่ก็มีปัญหาในการดำรงชีพแล้วล่ะครับตอนนี้เพราะว่ามีช้างป่านะครับบุกรุกพื้นที่ทำกินของพี่น้องนะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธามีใจเป็นกุศลที่ร่วมบริจาคเพื่อพี่น้องชาวตำบลดงลานนะครับทางอำเภอสีชมพูและทางอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลดงลานนะครับก็จะนำสิ่งของและเงินบริจาคของ ทุกท่านนะครับก็ไป แบ่งปันและก็ช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้นะครับครอบครัวเปราะบางในโอกาสต่อไปนะครับ ยืนยันว่าพวกเราจะดำเนินการ มอบ สิ่งช่วยเหลือต่างๆนี้ด้วยความยุติธรรมเป็นที่สุดนะครับก็เชิญชวนพี่น้องที่ร่วมบริจาคไปที่ ตำบลดงลานของเราอีกครั้งหนึ่งในวันที่ส่งมอบสิ่งของนะครับและขอ ขอบคุณทุกท่านมาในโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ลมหนาวมาเยือนคอยย้ำเตือนสัญญากันไว้ หนาวลมห่มเพลงจากใจเพื่อพี่น้องไทยไม่เคยลืมเลือน ลมหนาวปีนี้ภาพอดีตเฝ้าติดย้ำเตือน ขอพี่น้องพ้องเพื่อนอย่าได้แช่เชือนช่วยเป็นแรงใจ
ลมหนาวพัดมา รอยคราบน้ำตากายหนาวสั่น มาร่วมเติมเต็มฝัน ช่วยแบ่งปันเพื่อผู้ยากไร้
ร่วมสร้างความหวัง สร้างพลังสร้างกำลังใจ ให้ผู้พบประสบภัย ต่อสู้ต่อไป ด้วยใจกล้า แกร่ง
ผ้าห่มคลุมกายพอได้คลายหนาว เสื้อผ้ารุ่นเก่า จากเราก็มีความหมาย หนาวลมห่มเพลงจะกล่อมบรรเลงบทเพลงข้างกาย พี่น้องผองเพื่อนทั้งหลาย ขอให้เพศภัยผ่านพ้นด้วยดี
ลมหนาวมาเยือนคอยย้ำเตือนในความรู้สึก ปลุกห่วงสำนึก หนาวเหน็บลึกแผ่ซ่านสวงใน
หนาวลมห่มเพลงจะคอยบรรเลงเป็นกำลังใจ อย่ายอมแพ้หวั่นไหว จะเป็นแรงใจ ให้ทุกทุกคน
ปาดีดาดีดามปามปัมปาดีดาดีดามปามปัม ปามปามปามปาดีดาดีดามปามปัมปาดีดาดีดามปามปัม
ครับและทุกสัปดาห์พวกเราก็จะไปเล่นกับน้องๆนะครับ
มา
และก็มาร่วมกับพินิจลายสือทุกครั้งเลย
พวกเรามา ร้องระบำ มาเต้นรำให้ร่าเริงแจ่มใส ทุกชีวิตได้เบิกบานภายในใจ จิตให้สดใสด้วยชีวาศิลป์การละคร ขอบคุณครับ
ครับ